พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอตอนที่30มเรื่องพยากรณ์คู่อัคารสาวกสองสหายทูลขอบรรคชาอุปสมบทและพระโมคคัลลานะบรรลุพระอาหารหันต์ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวลุวันทอดพระเนตรเห็นอุปติสสะและโกริตะเดินมาแต่ไกลได้รับสั่งกับบรรดาภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสหายสองคนมียานวิสัยอันลึกซึ้งกำลังเดินทางมาหาเราทั้งสองคนนั้นพ้นกิเลสแล้วในธรรมอันเป็นที่สิ้นอุปธิเมื่อ,อยังมาไม่ทันถึงพระเวลุวันวิหารพระบรมศาสดา ทรงพยากรณ์ว่าสหายสองคนคืออุปติะและโกริตะที่กำลังมานี้จกเป็นคู่คราสาวกอันเจริญชั้นเยี่ยมของเราสองสหายและมานพ250คนพาก,กันเดินทางเข้ามาเฝ้าพระบรมศาสดาครั้นถึงพระเวรุวันวิหารได้เข้าไปถวายบังคมศบศีรษะลงแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทูลขอบรรพชาอุปสมบทต,ต่อพระพุทค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพวกข้าพระพุทธเจ้าพึงได้บรรพชาพึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าพวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดดังนี้แล้วได้ตรัสต่อไปอีกว่าทำอันเรากล่าวดีแล้วพวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดแห่งทุกโดยชอบเถิดพระดํารัตนั้นได้เป็นการอุปสมบทกรรมของอุปติสะและโกลิตะและมานพ250รคนเพราะเหตุที่อุปติสะเป็นบุตรของนางสารีพรามณีและโกลิตะเป็นบุตรของนางโมกขลีพรามณีพระบรมศาสดาจึงประทานนามให้แก่คู่คราสาวกตามนามของมารดาว่าสารีบุตรและโมกขลานะ หลังจากอุปสมบทบรรดามานพบริวารทั้ง250คนก็ได้บรรลุเป็นพระอาหารหันต์พร้อมกันในวันนั้นนั่นเองเว้นแต่พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะหลีกไปบำเพ็ญเพียรที่กัลวานามุตตคารในวันที่7บังเกิดอาการง,ง้วง่วงเป็นกำลังพระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณจึงเสด็จไปประทานโอวาทอุบายแจงง่วงเจประการความว่าโมคคัลลานะ เมื่อเธอมีสัญญาเช่นใดอยู่พึงทำในใจซึ่งสัญญานั้นให้มากจากลากความง่วงได้หากยังละไม่ได้ให้ปฏิบัติตามลำดับดังนี้พิจารณาธรรมที่ได้ศึกษามาแล้วสาธยายธรรมนั้นย่อนหูทั้งสองข้างเอามือลูปตัวยืนแล้วใช้น้ำล้างตาเหลียวดูทิศทั้งหลายตั้งความสำคัญว่าเวลากลางวันหรือกลางคืน ก็ย่อมมีแสงสว่างเหมือนกันอธิษฐานการเดินจงกรมประการสุดท้ายคือสำเร็จสีหสัญญาโดยให้มีสติในการนอนการหลับและการตื่นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้แล้วพระโมคคัลลานะได้ทูลถามถึงข้อปฏิบัติอันเป็นที่สิ้นตัณหาพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสทาาุกรรมฐานว่าโดยการพิจารณาทาตหกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ควรยึดมั่นธาตุเหล่านั้นด้วยตัณหาและทิฏฐิเมื่อเธอรู้ชัติธรรมทั้งปวงด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงเมื่อกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงแล้วขณะที่ได้เสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อนั้นเธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในเวทนาเหล่านั้นเมื่อเธอพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงย่อมคลายกำหนัดเมื่อเธอคลายกำหนัดย่อมสละคืน เมื่อสละคืนยังไม่ยึดมั่นสิ่งไรในโลกเธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพระมจรรย์อยู่จบแล้วจิตที่ควรทำได้ทําเสร็จแล้วจิตอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีเธอจะเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นตัณหาพระโมคคัลลานะปฏิบัติตามพระโอวาทได้บรรลุพระอรหัตแทงตลอดที่สุดแห่งสาวกบรารมีญาณในวันที่เจ็ดนั้นเอง สมัยนั้นพวกกุลบุตรชาวมคตที่มีชื่อเสียงต่างพากันเข้ามาประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าส่วนเหล่าชนที่ประศจากศรัทธาก็พากันเพ่งโทษติเตียนพลนธนาว่าพระสมณโคดมปฏิบัติเพื่อให้ชายไม่มีบุตรพระสมณโคดมปฏิบัติเพื่อให้หญิงเป็นไม้พระสมณโคดมปฏิบัติเพื่อตัดสกุลพระสมณโคดม ทรงให้เชะดิน1,000บวชแล้วยังให้ปริพาโชคสิทธิ์ของท่านสันชัย250คนบวชบัดนี้กลุลบุาาตรชาวมคตที่มีชื่อเสียงพากันประพฤติพรหมจัรทร์ตามพระสมณโคดมชนเหล่านั้นเด้พิสูุทั้งหลายแล้วโจทย์จันทร์กันว่าพระมหาสมณะเสด็จมาสุกรุงราชคฤห์แล้วทรงนำปริพาชกษษษษษษษสิทธิ์สันชัยทั้งปวงไปแล้วบัดนี้จกทรงนำผู้ใดไปอีกเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินประชาชนเพ่งโทษตีตเตียนพลทนาอยู่จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธองค์ตรัสว่าพวกเธอทั้งหลายเสียงนั้นอยากมีอยู่ได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้นชนเหล่าใดกล่าวหาต่อพวกเธอจงกล่าวตอบชนเหล่านั้นดังนี้พระสถาคตทั้งหลายผู้แกล้วกล้าย่อมนำชนทั้งหลายไปด้วยพระสัทธธรรมเมื่อพระองค์นำไปโดยธรรมผู้เข้าใจอย่างนี้ ยริศยาไปทำไมเหล่าชนผู้มีศรัทธาต่างชื่นชมในพระพทุทธองค์พากันกล่าวว่าพระมหาสมณะเชื้อสายพระสากยาบุตรทรงนำชนทั้งหลายไปโดยธรรมไม่ทรงนำไปโดยอาธรรมเสียงกล่าวติเตียนได้มีเพียงเจ็ดวันเท่านั้นพ้นเจ็ดวันก็พลันหายไป